ค่ะวันนี้หญิงขอแนะนำเบอร์รี่เอสนะคะ เป็นการดีท็อกล้างสารพิษในร่างกายด้วยสารสกัดหลักคือบล็อกบุญจา และสมุนไพรรวมกว่า 13 ชนิด มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ร่างกายกำจัดสารพิษได้ดี ฟื้นฟูเซลล์ ต้านเซลล์มะเร็ง ส่งเสริมการทำงานของตับ กำจัดสารพิษในตับ ช่วยล้างหินปูนและลิ่มเลือดในหลอดเลือดนะคะ ช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นกระจ่างใส เนียนนุ่มเลือดดีสุขภาพดี หญิงขอแนะนำนะคะ
ขอบคุณครับ